เห็ดไข่ โอ้ย สวยงามมาก อืมเห็ดไข่ หลอดสายตา เพื่อ สวัสดีค่ะ เข้าป่าเข้าป่าอีกแล้ว ป่าเห็ด น่าเลย เออ โอ้กิ่ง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  โอ้โห ตะวันเห็ดไข่ จับนี่ก็เอาเนาะ ยาได้ยีโพ่นนั่น นั่นน้อยๆ สวยงาม นั่นแหละ อืมเปิดอีกสองดอก งามแฮง เอาไปหนึ่ง กลับยัง อืมเห็ดดิน โอ้ยดอกนี่
ก็หากมันน่ะนะ
อืม ก็ เลาะไปน้ำปลาน้ำดงสิล่ะพี่น้อง พิกัดก็คืออำเภอม่วงสามสิบเด้อจ้า บ้านแม่อุ๋ยอยู่อำเภอม่วงสามสิบ ค่ะ สะอ่อน เก็บไปข้าเจ้าหนึ่งก่อน เห็ดนี่มันสิมีอย่าง เพิ่นว่ามันหึ่มเพิ่นก็เลยบ่กินกัน เห็ดไข่ดอก หืม
ปลาลิม
บ่ว่าสันทางนึง
ไปใส่บ่ กินข้างบ่ ไปกินข้างลงลม ข้างหน้ามีหอยมันไป ไปทางไหน
ไปหอนเฮ็ดละโงก
ไปได้แต่เฮ็ดดิน
ไสเฮ็ดละโงกหยัง
ข้าวขาว
แม่นอยู่บ่ล่ะป้า
โอ้ยเห็ด ขาวดอกเดียวนั่น ข่อยบ่ได้เฮ็ดเด้
โอ้เอาอยู่แม่นบ่เฮ็ดดำ
ข่อยบ่ได้เฮ็ดเด้เพิ่นบ่ได้เฮ็ด
มันกินได้อยู่บ่เห็ดเห็ดดำ
มันจะเฮ็ดดิน
โอ
นี่เด้ทาง้เขาเด้นี่
เฮ็ดไข่
ทางเขาเด้นี่
บ่
นี่เห็นบ่เขาว่าให้แว่นี่
ไข่อยู่ลุ่มพู้น
ดีเด้เขาไม่เนาะอ้วยเนาะ
อืม
นะ ใครได้ทั้งลุมน่ะ ได้เฮ็ดดินบาด
เห็ดดำมัน
สิขังโลด มันย่อมย่อมขั้นเงียบนี่มันมันก็บ่มาตอมนี่บาน เอามันนะ
ยุ่งหลาย
มันแรง
คนก็หลาย
เมื่อไรเดี๋ยวกินบันนึง
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนาแม่เนี่ย
<laughs> ละไปเรื่อยๆเรื่อยๆคันบ่เอาเฮ็ดทานก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
เออเราเจ้าไปรูปลงกันเลย ไปร่วมศูนย์ร่วมกันที่หันแล้ววะ เขามีโครงการแน่นอนในพวกมัน ถ้ามันจันน้ำตาเหมือนเดี๋ยวไปหรอก
เอ้ยเห็ดดิน ดอกใหญ่เลย แต่แหละอยู่ในเหอะใหม่ ดอก เห็ดไข่ โอ้ย สวยงามมาก อืมเห็ดไข่ หลอดสายตา เพื่อ ผลงาน
เว้ยไปได้เฮ็ดไข่ใส่หุย
ไหน
อันนี้ก็อยู่โพนหนึ่งอันนี้ก็อยู่โพนหนึ่งโพนหนึ่ง
ฮะหูน่ะ บ่
คนไหนเย็น
เอ้ยหูน่ะล่ะ
คนท้องใหญ่ๆนั่นบ่
พุ่น พุ่น
ที่ที่รัดหนาย่านบ่
บอ
พุ่น
คนอยู่สาย
พุ่น
อันนี้ได้ขาออกมา
ใส่เย็น หางมาอยู่วันไหน โอ้บ่ได้ดอกเฮ็ดไข่มึง
ได้อยู่ได้อยู่ทางรุมพุ่นน่ะ
เฮ็ดไข่เหี่ยวไปจะปนเลย
ส่วนมากจะเฮ็ดดินมาเด้อมื้อนี้
ไปแล้วไปแล้ว